วันนี้เราจะพาคุณเดินเข้าไปในโลกของความลึกลับและความสยองที่แท้จริง เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง และความกลัวซ่อนตัวอยู่ในทุกมุมของชีวิตคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยกัน และหากคุณชอบสิ่งที่เรานำเสนอ กด Super Thanks เพื่อสนับสนุนเราให้สามารถเล่าเรื่องราวสุดหลอนต่อไปได้ เล่าไปเรื่อยพอดแคสต์จะพามารู้จักเรื่องเล่าสุดสยองที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ใครบางคนกลับมาจากความตาย ร่างที่เผาไม่ไหม้ วิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน และความลับของหมู่บ้านเก่าที่ถูกฝังซ่อนอยู่ใต้ความมืด เตรียมตัวให้พร้อม สายตาของคุณจะต้องจับจ้องทุกคำพูด ทุกเสียง ทุกเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่า เพราะคืนนี้ ทุกสิ่งที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นสิ่งที่จะตามคุณไปทุกที่ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำคดโค้งในหุบเขานั้น เงียบสงัดเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด บ้านเรือนไม้เก่าผุพังเรียงรายตามถนนเล็กๆ ที่ปูด้วยดินเหนียว ฝุ่นผงลอยละอองในอากาศ คลอแคลวไปกับกลิ่นไม้เก่า และใบไม้หมักเน่า ประเพณีของหมู่บ้านนี้เป็นเรื่องเก่าแก่ การเผาศพตามวิถีโบราณที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ถือเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์และห้ามละเมิด ตัวเอกของเรื่อง ชายหนุ่มชื่อนัทผู้เพิ่งสูญเสียญาติสนิทไป กลับบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดและสุสานเก่าของหมู่บ้าน ในวันที่ถึงวันพิธีเผาศพ นัทรู้สึกถึงความเศร้าปะปนกับความไม่สบายใจบางอย่างที่ไม่อาจระบุได้ วัดนั้นตั้งอยู่บนเนินสูง มองลงมาเห็นสุสานเก่าที่มีหลุมฝังศพเรียงรายเป็นระเบียบ ทั้งโบราณและรกร้าง บรรยากาศรอบวัดค่อนข้างมืดสลัว แม้แดดบ่ายจะส่องลงมาบ้าง แต่เงาไม้สูงและโครงสร้างเก่าของวัดทำให้เกิดความมืดทึมแปลกๆ ผู้คนที่เดินทางมาร่วมพิธีเผาศพนั้นน่าเครียด มีเสียงกระซิบระหว่างกันเบาๆ นัดเดินเข้ามาในวัดพร้อมญาติคนอื่น และผู้เฒ่าผู้แก่ที่รับผิดชอบพิธี เมื่อถึงเวลาที่จะเคลื่อนโลงศพไปยังแท่นเผา บรรยากาศก็ค่อยๆ เปลี่ยนจากความเศร้าไปสู่ความตึงเครียดอย่างช้าๆ โลงไม้เก่าที่หุ้มร่างผู้ตายนั้นถูกวางบนแท่นเผา ธูปเทียนรอบๆแผ่กลิ่นหอมและควันคละคลุ้ง สวดมนต์ดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ทันใดนั้น ขณะที่พระเริ่มจุดไฟเผา นัดสังเกตเห็นว่าควันเริ่มฟุ้งออกจากโลง ไม่ใช่ควันธรรมดาธรรมดา แต่เหมือนควันสีเทาเข้มที่มีประกายสีดำเล็กน้อยคลอไปกับกลิ่นไหม้แปลกๆ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ร่างศพไม่ไหม้เลย พระและผู้ร่วมพิธีต่างพยายามเพิ่มฟืนและปรับทิศทางโลง แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ร่างศพก็ยังคงสมบูรณ์ราวกับถูกแช่แข็งในเวลา ใบหน้าที่ซีดขาวของผู้ตายไม่เปลี่ยนแปลง ผมเส้นเล็กๆของเขายังเรียงตัวอยู่เหมือนนอนหลับอยู่เฉยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้นัดขนลุกคือ ร่างนั้นเหมือนจะขยับเล็กน้อย นัดรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่รอบตัว แม้จะเป็นเพียงความคิดหรือจินตนาการก็ตาม แต่เสียงสะท้อนบางอย่าง เสียงหายใจแผ่วเบา หรือเสียงครางเบาๆ เหมือนคนอยู่ในความจันทร์ก็เหมือนลอยออกมาจากโลง ทุกคนพยายามไม่มองโดยตรง แต่นัดไม่สามารถละสายตาได้ เขารู้สึกถึงความไม่ถูกต้องบางอย่างในอากาศ แก่นแท้ของความตายที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจ กลับเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดและสิ่งลี้ลับ เมื่อพิธีจบลง ญาติคนอื่นกลับบ้านกันไปด้วยความเศร้าและสับสน แต่นัดยังยืนนิ่ง มองโลงว่างที่ยังคงตั้งอยู่บนแท่น เงาที่ทอดยาวจากแท่นเผาเหมือนยืดตัวไปสู่เขาเอง เป็นความเงียบที่หนาแน่นจนเหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว ค่ำคืนนั้นนัดกลับบ้านคนเดียว เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่าทำให้บ้านไม้สั่นสะท้าน แสงไฟเทียนสลัวประพริบตามรอยรอยแตกของผนัง เขาซิดนั่งลงข้างหน้าหน้าต่าง มองไปที่สุสานเก่าที่อยู่ใกล้ๆ ใจหนึ่งเต็มไปด้วยความเศร้า อีกใจหนึ่งก็สั่นสะท้านไม่รู้สาเหตุ นัดไม่รู้ว่าความแปลกประหลาดในวันนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือสัญญาณของสิ่งที่กำลังจะตามเขามา นัดสิทธิ์นั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่า สายตายังคงวนเวียนไปที่หน้าต่าง เขาไม่อาจละจากภาพโลงศพและร่างผู้ตายที่ยังคงสมบูรณ์อยู่ในหัวใจ ความทรงจำของพิธีวันนี้ยังติดตาเขาอยู่ทุกช่วงเวลา ตั้งแต่การเคลื่อนลงจากวัดสู่แท่นเผา ควันสีเทาเข้มที่พวยพุ่งออกมา และความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องเขาดักด้านในโลง แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุ้งมากที่สุดคือ เสียงสะท้อนเบาๆที่เขาได้ยิน ราวกับเสียงคนพูดจากภายในโลง มันไม่ได้ชัดเจนจนเข้าใจคำพูด แต่กลับชัดเจนพอที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงนั้นเหมือนกับกระซิบของลมผ่านทางช่องว่างเล็กๆของโลง แต่ในความรู้สึกของเขา มันชัดเจนและมีชีวิต นัดพยายามขับไล่ความคิดเหล่านี้ออกไป เขาพยายามหาน้ำชาอุ่นๆมาดื่ม แต่มือสั่นจนทำแก้วน้ำหกบนโต๊ะ ขณะที่เขาเช็ดน้ำที่หกบนพื้นไม้ เสียงกระทบของผ้าไม้กับพื้น ก็เหมือนมีใครเดินอยู่ข้างหลังเขา เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้อยู่ในจังหวะเดียวกับเขา เสียงนั้นหนักแน่นและช้าลง แต่แน่นอนว่าไม่ได้มาจากเขา เขาหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง สายตาเหลือบไปมองในมุมมืดของบ้าน เงาไม้โคมไฟที่ส่องออกมาจากหน้าต่างยาวและบิดเบี้ยว เหมือนถูกใครปรับแต่ง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความทรงจำของพิธีเผาศพกลับมาอีกครั้ง เขานึกถึงช่วงที่พระพยายามจุดไฟหลายครั้ง แต่ไฟไม่เคยลุกลามไปถึงร่างศพ จนผู้ร่วมพิธีเริ่มกระซิบกันอย่างตื่นตระหนก แม้แต่พระผู้ใหญ่ที่สวดมนต์เป็นประจำก็แสดงสีหน้าไม่มั่นใจ มุมหนึ่งของวัด เขาเห็นเงาที่เหมือนกับใบหน้าคนแวบขึ้นมาสะท้อนจากควัน แต่เมื่อเขาเพ่งมอง เงานั้นก็หายไปทันที นัดรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งติดตามเขามาตั้งแต่พิธี แม้ตอนนี้เขาจะอยู่คนเดียวในบ้าน เงานั้นก็เหมือนอยู่รอบเขาไม่หายไปไหน เขาลุกเดินไปที่ห้องเก็บของเพื่อค้นหาสิ่งของเก่าที่อาจช่วยให้สงบใจ พบบันทึกเก่าของหมู่บ้าน กระดาษเหล่านั้นเหลืองกรอบและเก่าเกินกว่าที่ใครจะอ่านง่าย แต่บางหน้ากลับมีข้อความเกี่ยวกับพิธีโบราณที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน และพันธะบางอย่างที่ผูกวิญญาณกับโลกของคนเป็น นัดเริ่มอ่านด้วยความสนใจ แต่ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกว่าความลึกลับนั้นใกล้ตัวมากขึ้น ข้างนอกบ้าน เสียงลมพัดแรงขึ้นเป็นจังหวะคล้ายกับการเคาะประตูบ้าน แต่เมื่อเขาเดินออกไป ไม่มีใครอยู่ที่ประตู เขาหันกลับมามองในบ้าน โคมไฟที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้องสั่นไหว ราวกับมีมือมาจับเบาๆ และประตูบางบานเปิดปิดเองอย่างช้าๆ ไม่แรง แต่ก็เพียงพอที่ทำให้ใจเขาสั่นสะท้าน
นัดนั่งลงบนพื้นไม้ มองออกไปที่สุสานที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ดวงตาของเขาเริ่มจับจ้องเงาที่ดูเหมือนกำลังยืดออกไปในความมืด เงานั้นไม่ใช่เงาของคนเดินผ่าน แต่เป็นเงาที่เหมือนมีชีวิต เหมือนรอเขาอยู่ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังขึ้นในความเงียบ ความสับสน ความกลัว และความเศร้าผสมกัน จนทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ทั้งคืน ร่างกายอ่อนแรง แต่จิตใจกลับตื่นตัวและตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ตาย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมศพถึงไม่ไหม้ และทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนเขากำลังมองฉัน นัดไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในวงจรของความลึกลับที่เริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้น หรือว่าเป็นเพียงความเศร้าและความทรงจำที่ทำให้เขามองเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แต่เมื่อเขาปิดตา แสงจากหน้าต่างและโคมไฟสลัวสลัวยังคงทอดเงาเหมือนมีใครอยู่ข้างๆ เขาไม่รู้ตัวเลยว่านั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ คืนแรกหลังพิธีเผาศพ นัดนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าเพียงลำพัง บ้านที่เคยคุ้นกลับกลายเป็นสถานที่แปลกประหลาดที่เต็มไปด้วยความเงียบและความมืด เสียงนกรูกจากป่าริมหมู่บ้านดังขึ้นเป็นระยะระยะ ลมพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้ทำให้บานเกล็ดสั่นสะท้าน แสงจากโคมไฟสลัวกระพริบไม่สม่ำเสมอ สร้างเงาผิดรูปไปทั่วห้อง นัดพยายามรวบรวมสติ นั่งลงบนพื้นไม้ใกล้โต๊ะ เขาหยิบบันทึกเก่าที่พบเมื่อคืนก่อนออกมาดูอีกครั้ง คำเขียนลวกๆด้วยมือเก่า บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่ยอมไปจากโลกมนุษย์ ผู้ตายบางรายจะกลับมาในลักษณะของร่างที่ยังสมบูรณ์ หรือแม้แต่ศพที่เผาไม่ไหม้ พวกเขามีพลังดึงดูดบางอย่างให้คนที่เกี่ยวข้องอยู่ใกล้ ราวกับพันธะบางอย่างเชื่อมโยงระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย นัดอ่านไปเรื่อยๆ จนมือเย็นชืด เสียงลมที่พัดแรงขึ้นทำให้หน้าต่างสั่นเหมือนจะเปิดเอง เขาลุกขึ้นเดินไปปิดหน้าต่าง แต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ แต่หนักแน่น จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนใครพยายามส่งสัญญาณ ใคร เขาพูดเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบและเสียงลมพัดแรงขึ้น นัดยืนอยู่กลางบ้าน ใจเต้นแรง สายตาเหลือบไปที่มุมห้อง เงามืดเริ่มขยับไปมาเหมือนมีใครเดินผ่าน แต่บ้านนี้เขาอยู่เพียงคนเดียว ทุกอย่างเงียบสงัดยกเว้นเสียงลมและเสียงหัวใจของเขาเอง ต่อมาสิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นรอบตัวเขา ของใช้บางอย่างในบ้านเริ่มเคลื่อนไหวเองอย่างช้าๆ โคมไฟที่ตั้งอยู่กลางห้อง สั่นเล็กน้อย ประตูบางบานเปิดปิดเอง แม้เขาจะล็อกและเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ตาม เขาพยายามอธิบายด้วยเหตุผล แต่สมองเขาเริ่มตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นัดเดินไปสำรวจบ้านชั้นบน เงาของเขาสะท้อนบนผนังไม้และกระจกเก่า ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครอีกคนอยู่ร่วมด้วย แม้จะพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงเงา แต่เสียงฝีเท้าเบาๆจากชั้นล่างทำให้เขาต้องสะดุ้ง เขาตัดสินใจกลับไปที่ห้องนั่งเล่น หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่สิ่งที่ปรากฏทำให้เขาใจสั่น โทรศัพท์ของผู้ตายปรากฏอยู่บนโต๊ะ แม้เขาจะมั่นใจว่าตนเองไม่ได้เอามา วางไว้กับมือใครก็ตามในวันนี้ ไม่มีใครเอามาแน่นอน นัดพยายามหาสาเหตุและคำตอบ เขาค้นบันทึกเก่าของหมู่บ้านที่เก็บไว้ในห้องเก่าๆ หน้าเหลืองกรอบ หนึ่งในหน้ากระดาษเล่าว่า ผู้ตายครั้งนี้มีพันธะบางอย่างกับโลกคนเป็น หากไม่สามารถจัดการได้ วิญญาณนั้นจะตามไปทุกที่ และจะปรากฏให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน นัดเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างแท้จริง เสียงทุกอย่างรอบตัว เสียงลมพัด เสียงสัตว์ เสียงไม้กระทบพื้น กลับกลายเป็นเสียงเคาะและสะท้อนของวิญญาณ เสียงที่เขาได้ยินแต่ละจังหวะ เหมือนเป็นการประกาศว่า ฉันอยู่ใกล้คุณแล้ว กลางดึกคืน เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ราวกับเสียงคนคุยอยู่ข้างๆ แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีใครอยู่ แม้จะลองเปิดไฟสว่างรอบบ้าน แต่ความมืดยังคงครอบงำทุกมุมบ้าน เงาที่ทอดยาวบนผนัง ดูเหมือนมีชีวิต จ้องเขาอยู่ไม่วางตา นัดพยายามรวบรวมความคิดเพื่อหาวิธีรับมือ เขาจำได้ว่าพระที่ทำพิธีเผาศพพูดถึงการทำพิธีไล่วิญญาณแบบเก่า แต่เขาไม่แน่ใจว่าสามารถทำได้หรือไม่ และกลัวว่าการลองทำเองอาจยิ่งทำให้วิญญาณโกรธ คืนต่อๆมา ความผิดปกติไม่ลดลง กลับทวีความรุนแรงมากขึ้น เงาของผู้ตายเริ่มชัดขึ้นเหมือนใครเดินตามเขาอยู่ทุกก้าว ของใช้ในบ้านสั่นไหวมากขึ้น จนกระทั่งมีคืนหนึ่ง เขาเห็นเงาร่างผู้ตายในลักษณะสมบูรณ์อยู่ตรงมุมห้อง แม้ว่าร่างนั้นจะไม่ได้ขยับ แต่ดวงตาที่ดูเหมือนมองเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และพลังบางอย่างที่ดึงดูดจิตใจ นัดเริ่มจดบันทึกความผิดปกติทั้งหมด เฝ้าระวังทุกเสียง ทุกการเคลื่อนไหวของบ้าน เขาพบว่าทุกครั้งที่เขาพยายามละสายตา วิญญาณก็จะปรากฏในเงาต่างๆ หรือทำให้เสียงสั่นสะเทือนในบ้านเพิ่มขึ้น บรรยากาศกลายเป็นไม่มีที่หลบ ทุกคืนเขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้าติดตาม แม้ในห้องน้ำแม้ในห้องนอน เขาก็สัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของผู้ตายอยู่รอบๆตัว นัดเริ่มสงสัยว่าการตายของญาติของเขาไม่ใช่เรื่องปกติ ศพที่เผาไม่ไหม้ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของพันธะบางอย่างที่ลึกลับ เขาเริ่มรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะกำลังตามเขา นัดเริ่มสังเกตว่าความผิดปกติไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เสียง หรือเงาที่ทอดยาวตามผนัง แต่ยังลามไปถึงกลิ่น และอุณหภูมิรอบตัว กลิ่นเหม็นไหม้ปนดินสอพองแบบโบราณลอยขึ้นเป็นระยะระยะ แม้ไฟในบ้านจะปกติ อุณหภูมิในห้องบางครั้งเย็นเฉียบจนเขารู้สึกเหมือนถูกมองจากด้านหลัง แม้จะหันไปก็ไม่มีใครอยู่ ในคืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงเคาะกระจกหน้าต่างอย่างต่อเนื่อง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนใครพยายามสื่อสาร แต่เมื่อเปิดหน้าต่างออก ไม่มีแม้แต่เงาใดๆอยู่ข้างนอก ความสยองไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ของใช้ในบ้านเริ่มเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง หนังสือที่เขาเพิ่งอ่านหล่นลงพื้น โคมไฟที่ตั้งอยู่กลางห้องสั่นและสว่างดับสลับเองอย่างไม่มีเหตุผล ประตูห้องนอนเปิดปิด แม้เขาล็อกแล้วก็ยังเปิดได้เหมือนถูกผลักด้วยมือนิสเวดิ นัดพยายามค้นบันทึกเก่าของหมู่บ้านอีกครั้ง เขาพบว่ามีพิธีกรรมโบราณที่ใช้ขับวิญญาณออก แต่บันทึกบอกว่าวิญญาณที่ติดพันด้วยการตายที่ไม่สมบูรณ์จะไม่ยอมไปง่ายๆ และจะตามผู้ที่เกี่ยวข้องไปทุกที่ นัดเริ่มรู้สึกถึงพันธะบางอย่างระหว่างตนเองกับผู้ตาย วันต่อมา ขณะที่เขากำลังทำความสะอาดบ้าน เสียงฝีเท้าชัดๆดังขึ้นจากชั้นบน แม้จะมั่นใจว่าบ้านไม่มีใครอยู่ เขาตัดสินใจขึ้นไปดู พบเพียงเงามืดทอดยาวตามบันได ราวกับใครเดินลงมาทางเขาแต่ไม่ทิ้งร่องรอย ของใช้บางอย่างเริ่มเคลื่อนที่เองในลักษณะมีเจตนา สายไฟบางเส้นถูกดึงจนหลุดจากผนัง โคมไฟที่ตั้งอยู่กลางห้อง ค่อยๆหมุนรอบตัวเองแม้ไม่มีลมพัด ประตูตู้เก่าเปิดและปิดสลับกัน เหมือนมีใครกำลังสำรวจ นัดรู้สึกได้ว่าเขาไม่สามารถละสายตาจากร่างของผู้ตายได้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีความรู้สึกเหมือนร่างนั้นอยู่ใกล้ๆ
คืนหนึ่ง เขานั่งอ่านบันทึกเก่า พร้อมจุดเทียนรอบตัว จู่ๆ เขาเห็นเงาร่างผู้ตายปรากฏชัดขึ้นตรงมุมห้อง ร่างนั้นยังสมบูรณ์ ผิวขาวซีด ใบหน้าสงบ แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และพลังดึงดูดใจ นัดขยับตัวไม่ได้ รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนร่างนั้นเรียกเขาให้เข้าใกล้ เขาลองพูดกับเงานั้น คุณกลับมาเพื่ออะไร เสียงตอบกลับเป็นเพียงความเงียบ และสะท้อนเบาๆ แต่เขารู้สึกถึงการตอบสนอง ร่างนั้นขยับเพียงเล็กน้อย แต่พลังที่ส่งออกมาชัดเจน จนทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น
นัดเริ่มจดบันทึกทุกเหตุการณ์ เขาพบรูปแบบว่าทุกครั้งที่เขาละสายตา สิ่งผิดปกติจะรุนแรงขึ้น เงาเคลื่อนไหวมากขึ้น ของใช้สั่นแรงขึ้น และเสียงสะท้อนชัดขึ้น ราวกับวิญญาณกำลังติดตามทุกการกระทำของเขา เขาพบว่าพิธีเผาศพที่ไม่ได้สมบูรณ์ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ ศพที่เผาไม่ไหม้และวิญญาณที่ปรากฏต่อหน้า เป็นสัญญาณของพันธะที่ลึกลับ นัดเริ่มเข้าใจว่าตนเองมีบทบาทสำคัญในความผิดปกตินี้ และหากไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาอาจถูกวิญญาณตามไปตลอดชีวิต คืนต่อๆมา ความผิดปกติเริ่มรุกล้ำเข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้น แม้ในห้องน้ำหรือห้องนอน เขาก็สัมผัสถึงการปรากฏตัวของผู้ตายอยู่รอบๆ ของใช้บางอย่างขยับเอง ราวกับต้องการสื่อสาร แสงไฟสลัวสลัวทำให้เงาของผู้ตายปรากฏตามผนัง ราวกับเดินอยู่ในบ้าน นัดเริ่มรู้สึกว่าเขาถูกล้อมรอบ ไม่สามารถหนีจากวิญญาณได้ ทุกการหายใจ ทุกเสียงฝีเท้า กลายเป็นการเตือนให้เขารู้ว่า ฉันอยู่ใกล้คุณแล้ว ในที่สุดเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเรื่องลึกลับธรรมดา แต่เป็นการเริ่มต้นของความหลอนที่จะตามติดเขาไปทุกคืน ฝนตกหนักเมื่อคืนหนึ่ง บ้านไม้เก่าๆของนัดสั่นสะท้านจากเสียงลมพัดแรง เสียงฝนกระทบหลังคาและหน้าต่างดังก้องกังวานทั่วบ้าน กลิ่นความชื้นและดินเปียกปนควันไหม้จากพิธีเผาศพเก่าๆ ลอยเข้ามาในห้อง เสียงฟ้าร้องเป็นระยะระยะทำให้บรรยากาศเหมือนบ้านทั้งหลังถูกกักขังไว้ในโลกแห่งความมืด นัดนั่งอยู่กลางบ้าน จุดเทียนหลายเล่มรอบตัว ความสว่างสลัวจากเปลวเทียนขยับไปตามแรงลม ภายในบ้านเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่กลับหนาแน่นไปด้วยการมีอยู่ของสิ่งบางอย่าง ทันใดนั้น เขาเห็นร่างผู้ตายปรากฏชัดเจน อยู่ตรงประตูห้องนั่งเล่น ร่างนั้นไม่เหมือนเงาที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ แต่เป็นร่างจริงที่สมบูรณ์ ศีรษะผมเส้นบางสีดำสลับเทา ใบหน้าขาวซีดแต่สงบ ดวงตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และพลังดึงดูดใจที่ทำให้เขาแทบลุกไม่ขึ้น นัดพยายามหายใจเข้าลึกๆ พยายามรวบรวมสติ แต่ร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามา ไม่โกรธ ไม่พูด แต่แค่ปรากฏ ราวกับเป็นสิ่งที่ไม่อาจหนีได้ เขาลองใช้พิธีกรรมโบราณที่พบในบันทึกเก่า จุดธูป เทียน และสวดมนต์ตามขั้นตอน แต่ทุกสิ่งกลับไม่เป็นผล ร่างผู้ตายยังปรากฏเดินเข้ามาใกล้ทุกครั้งที่เขาพยายามป้องกัน นัดวิ่งไปปิดประตูและหน้าต่างทุกบาน แต่ร่างนั้นปรากฏอยู่ด้านนอกและด้านในในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบทำให้เขาหายใจไม่ออก ของใช้บางอย่างในบ้านเริ่มสั่นแรงขึ้น เหมือนต้องการสื่อสาร พื้นไม้ใต้เท้าเขาสั่นเล็กน้อยราวกับบ้านทั้งหลังกำลังตอบสนองต่อการปรากฏตัวของวิญญาณ นัดเริ่มรู้สึกถึงพันธะที่แน่นแฟ้นระหว่างตนเองกับผู้ตาย ศพที่เผาไม่ไหม้ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของสิ่งที่ไม่สามารถละเลยได้ วิญญาณไม่โกรธ ไม่ต้องการทำร้าย แต่คอยติดตามเขาไปทุกที่ ทุกฝีเท้าที่เขาเดิน ร่างนั้นจะตาม นัดพยายามวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ฝนที่ตกหนักและความมืดทำให้เขาหลงทาง เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้มาจากเขาเองดังตามทุกก้าว ทุกลมหายใจทำให้เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของวิญญาณ ในที่สุด เขาต้องหยุดลงเพราะความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวที่เกินจะรับไหว ร่างผู้ตายปรากฏอยู่ข้างหน้า ดวงตาที่ว่างเปล่า เหมือนกำลังเรียกเขาอย่างเงียบๆ นัดตระหนักว่าไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป เขาอยู่ร่วมกับวิญญาณนั้นแล้ว ไม่ว่าจะพยายามป้องกัน ปิดประตู หนีหรือสวดมนต์ วิญญาณก็จะติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง เสียงฝนและฟ้าร้องยังคงกระหน่ำ แต่ในใจของนัดเต็มไปด้วยความเงียบและความหลอนที่ไม่อาจละทิ้งได้ เขานั่งลงท่ามกลางความมืด ปล่อยให้ร่างผู้ตายค่อยๆ ปรากฏ และหายไปตามความเงียบของบ้าน นัดรู้ว่าเขาจะต้องอยู่ร่วมกับวิญญาณตลอดไป ความเงียบที่เคยสงบ กลับเต็มไปด้วยการมีอยู่ของสิ่งลี้ลับ ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงสะท้อนของวิญญาณรอบบ้าน ไม่สามารถละสายตาและไม่สามารถหนีได้ บ้านไม้เก่าๆที่เคยอบอุ่น กลายเป็นแดนหลอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกเสียงลม ทุกเสียงฝีเท้า ทุกเงา จะเตือนเขาว่า ฉันอยู่ใกล้คุณแล้ว นัดเฝ้ามองเปลวเทียนที่กระพริบไปตามแรงลม ใจของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ วิญญาณนั้นไม่หายไป และเขาจะอยู่ร่วมกับมันตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปวันนี้ เรื่องราวที่เราเล่ามาอาจทำให้หัวใจคุณเต้นแรงและความหลอนติดอยู่ในหัวตลอดคืน หวังว่าประสบการณ์คืนนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความลึกลับ และความสยองแบบเต็มๆ หากมีข้อมูลหรือการเล่าที่คลาดเคลื่อนผิดพลาดหรือไม่ตรงตามความจริง เรายินดีขออภัยไว้ณที่นี้ และหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าเราเพียงต้องการเล่าเรื่องราวเพื่อความบันเทิง และสร้างความตื่นเต้นเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนเราให้สามารถนำเรื่องเล่าสุดหลอนมาฝากคุณได้อีกในครั้งต่อไป คืนนี้ระวังตัวให้ดี เพราะบางครั้งเรื่องราวเหล่านี้อาจไม่จบเพียงแค่ในคลิป แต่จะติดตามคุณไปในความมืดรอบๆบ้านคุณ เช่นเดียวกับวิญญาณที่เราเล่าให้ฟัง เราจะกลับมาพร้อมเรื่องเล่าใหม่ ความหลอนใหม่ และความลึกลับที่รอคุณอยู่ แล้วพบกันใหม่ในเล่าไปเรื่อยพอดแคสต์